สวัสดีครับ วันนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวโอ๋ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม เอาแป้งขึ้นรถแล้ววะ มานี่ครับ นี่ครับ บักขามยักษ์ครับ สั่งตรงมาจากเพชรบูรณ์นะครับนี่ นี่แจ่วครับ แจ่วปลาแดกครับ แซ่บๆ ครับ มาเด้อ มาเด้อ มา แซ่บกันครับ แจ่วปลาแดก เงิน ขอ มันหักเลยครับนี่ มากินบักขามอ่างหนาครับ กินบักขามอ่างหนาคนเด้อ มาเลยครับพี่น้อง ไผบ่ทันนอน เบิ่งหน่วยบักใหญ่เลย มื้อนี้บ่กินข้าวนะครับ มื้อกินยาระบาย หน่วยใหญ่ครับ อย่าว่าบ่ส้มนะครับ ส้มขนาดเด้ มาเด้อครับ แซ่บนำกัน เบิ่งส่ำหน้าพุ้น บักใหญ่เลยเนี่ย พี่น้องเอ้ย คักขนาด มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมายครับ เห็นบักขามเป็นตาแซ่บ ผมก็เลยมากินโซ่ไอ้หยั่วซื่อครับ เบิ่ง เบิ่งส่ำหน้าผมเลยครับ นะ ปะโถ แต่กินบ่นี่นะครับ บ่ต้องสืบครับ ต้องใช้เข้าโรงพยาบาล อื้อหือ พี่น้อง แซ่บ มื้อนี้บ่ได้มากินข้าวแล้วครับ มื้อนี้มากินขามโซ่ครับ อื้อหือ แซ่บๆ ครับพี่น้อง อ่ะ คำสุดท้าย อื้อหือ สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องคนไหนสิมาเบิ่งนะครับ เข้ามาเบิ่งรับชมคลิปบ่าวโอ๋นะครับเนาะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับเนาะ เดินทางไปไหนมาไหนขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ ถูกหวยแล้วรวยเบอร์รางวัลที่ 1 ครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวโอ๋ก็บ่มีหยังมากมายครับผม ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ บ่าวโอ๋ Channel ทั้ง Facebook นะครับ แฟนเพจนะครับ เพจนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับผม บ๊ายบาย แก้ว